ก็ต้องกราบสวัสดีและวิธีสองศูนย์ใช่ไหมครับวันนี้ผมก็จะมากิน ดูพี่น้อง ผัดมาม่า อืม มาพี่น้องลองมึงก่อนเลย เจียวบองครับ เจียวบอง เดี๋ยว จำก่อนบาทหนึ่ง อืม มาม่าครับผม มาม่า มันก็มีอกไก่อะ อกไก่ มีผัก ผักยังหมูครับกินเบิดตอนนี้ ผักกาดขาวผัก แล้วก็ผักอีเลือดครับ เนี่ย ไก่ครับผม อืม ในไก่ไปเนาะ มีสอมอยู่ ห่อห่อห่อ เนี่ย เป็นหนึ่งเลือกเข้าไปก่อน โอเค อืม ผมล้างมือแล้วครับผม ไม่เลยครับ ปางล้างมือครับ โอเค ถ้ามีเสียงอะไรก็รบกวนขออภัยครับผมเนี่ยไก่ครับพี่น้องไก่หนังไก่อกไก่ครับผม ส่วนอกของมัน เนี่ยห่อ เนี่ยพี่น้อง แบบนี้เลย นี่มือผมล้างนะครับผม อืม มา อือหือ เจ้าบองครับ เจ้าบอง พี่ดูเขากันบริกีระเบิงช่วงละ ไก่ หืม ทอดไข่พี่น้องลืมให้เบิ่ง ไปเด้อ ใส่ ไปเลยครับ จะไปเด็กจะน้อย ตักครับ สวดเนี่ย พี่น้องมา มุนอุยปุ้ย อือหือ นี่ครับพี่น้องมาม่าแก้หมดเลยแหละ ผัดมาม่าเมี่ยงมาม่าครับผม <laughs> มา หืม แจ่วบองครับ พี่น้องแจ่วบองนะ แจ่วบองอ่ะ เนี่ย อกไก่มาม่าก็ทอดไข่ครับผม แจ่วบองพี่น้อง ไปกับพี่น้องอิ่มแล้ว กินให้เบิดมือ พี่น้องครับปิดท้าย ผัดมาม่าอกไก่ หืม ในการครับพี่น้อง อ่า ถ้าใครถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผมถ้าใครอยากให้กินอะไรรีวิวอะไรก็ คอมเมนต์มาด้านล่างครับผมโอเคบาย